ต้มยำหนังควายใส่พริกลาบแบบเหนือ เมนูนี้จะเป๋นกับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ซ้ำเหมาะ ใผตี้ยังบ่เกยกิ๋นเมนูนี้ก็ขะใจ๋ไปเซาะซื้อหนังแล้วก็มาทำต๋ามคลิปได้เลย ได้หนังมาแล้วเฮาก็จะมาซอยหื้อมันเป๋นตี๋นเป๋นต่อน มอกปอแฮปอดีกำ ส่วนผักตี้จะใส่ก็จะมีผักไผ่หอมด่วน ต้นหอมผักป้อม แล้วก็หอมแดง พอซอยเสร็จเฮาก็จะมาเริ่มทำกั๋นเลยนะครับ เจียวหอมขาวหรือว่ากระเทียมหื้อจ๋นหอม พอหอมแล้วก็ใส่พริกลาบ ใผมักเผ็ดก็ใส่นักๆ ใผบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยๆ ต๋อนโกนนี่ก็บ่ต้องถามเลยนะครับ มันตึงจ๋ามไปเป๋นสี่ห้ารอบปู้นนะ พริกลาบหอมแล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็ชุดต้ม แล้วก็ใส่กะปิลงไปเหียสักหน้อย แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยฮากผักป้อม รอหื้อจ๋นน้ำเดือดเฮาถึงจะใส่หนัง หนังนี่ก็ซื้อมาเมินแล้วนะครับ เอาแจ้แข็งไว้ปอลืม ซื้อมาสองแบบก็จะมีหนังแล้วก็หู ใส่ลงไปแล้วก็โกนหื้อมันเข้ากั๋น แล้วก็รอหื้อจ๋นน้ำเดือดเฮาถึงจะปรุงรส มันจะขาดบ่ได้เลยก็คือผงคอแห้งกาถ้วยแดง ใส่นักลำนัก ใส่น้อยลำน้อย ต๋ามด้วยรสดีและก็เกลือ เกลือก็บ่ดีใส่นักเกินไปนะครับ เพราะว่าเฮาใส่ตึงกะปิใส่ตึงรสดี เดี๋ยวมันจะเก็ม มันจะแก้ไขยาก โกนเข้ากั๋นแล้วก็มาจิมผ่อว่ารสชาติมันเป๋นอย่างใด ขาดอะหยังก็เติม ได้รสชาติตี้ต้องก๋านแล้วก็ปิดแก๊ส แล้วก็เอาผักตี้เฮาซอยไว้ใส่ มันจะขาดบ่ได้แต๊ๆ เลยก็คือผักไผ่หอมด่วน หรือว่าผักแพว ใส่ลงไปแล้วก็โกนหื้อมันเข้ากั๋นแถมกำ กลิ่นนี่บ่ต้องอู้เถิงเลยนะครับ มันจะมีความหอมของพริกลาบ แล้วก็ผักไผ่หอมด่วน แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ต้มยำหนังควายใส่พริกลาบแบบเหนือ อย่างตี้บอกไป เมนูนี้จะเป๋นกับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ซ้ำเด็ด เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วย หน้าต๋าน่ากิ๋นสุดๆ มาครับ มากิ๋นข้าวตวยกั๋น ต้มยำหนังควายใส่พริกลาบแบบเหนือ กิ๋นกับข้าวนึ่งอุ่นๆ ฮ้อนๆ มันตึงอย่างเหมาะ